หวัดดีข้าคือเยมทูตจากขุมนรกเองอะได้เวลาตามทวงวิญญาณไอ้พวกชั่วทั้งหลายแล้วว่าจะลากลงนรกให้หมดเลยคอยดูเริ่มจากแกก่อนเลยเอเลียนมานี่สิมาให้ไล่กระตืบหน่อยสักทีสองทีนี่จับได้แล้วแล้วก็ตีอีกทีนึงโอ้โหเติมนี้ ping ไปหน่อยนะเนี่ยไม่หน่อยอะ ping เยอะมากเลยอะแต่ไม่เป็นไรเอาไว้ทีหลังก่อนละกันตอนนี้ขอไล่ล่าต่อเลยละกันนะเมื่อกี้แกจะไปไหนเมื่อกี้เห็นแกอยู่เลยอะไปไหนแล้วเชเลสกี้มาให้ฉันล่าแกหน่อยซิตีไปแล้วหนึ่งทีอัพเปิดตาขู่ไปเรียบร้อยพลาดนะเพื่อนตีไงตีเลยเพื่อตีโอตีอีกทีไม่โดนก็เอานี่ไปเรียบร้อยโดนล็อกแล้วก็ตีอีกทีอ้าวโดนอีกคนด้วยอ่ะ007แป๊บนึงนะเดี๋ยวเราไปหานายแน่นอนรอแป๊บนึงกำลังไป on my way เอาสวัสดีเพื่อนนายอยู่อย่างนี้นายโดนนะเนี่ยแป้งอู้ปลาไม่โดนเสียดายจังเลยอ่ะไม่ต้องห่วง007 NJ ฉันจะลากแกลงนรกเร็วๆนี้นี่แหละข้อหาแกทำบาปมาไว้อย่างสาหัสอ่ะกล้าดียังไงให้ครูคิดว่าใช้ครู GUI อย่างมั่วซั่วฮะมันใช่เรื่องไหมมันใช่เรื่องไหมอุ้ยโลแบบดิจิตอลเกือบแล้วเราเนี่ยโตอาเชเลตกี้ไล่ไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็ตบ007ต่อไปไหน007มานี่สิงั้นปาคืนใส่เลยอ่ะปิ้วโดนไหมโอ้โหไม่โดนเขาเลี้ยวซ้ายอ่ะแกเลี้ยวทำไมซ้ายทำไมไม่เลี้ยวขวาทำไมไม่เลี้ยวขวาดูเซกาดเอามาลงดูเซกาแทนเลยตบ007เลยอะไรเพื่อนเราเห็นนายนะยังไม่ตายอีกเหรอทำไมเลือดเยอะจังเลยเคจับได้แล้ว bye bye ลาก่อนตายซะแกเอาแบมบูมองหน้าทำไมงั้นอ่ะอะไรดูเซกาที่โดนขึ้นไปเรียบร้อยตายเลยอ่ะทำไมเขายืนนิ่งอ่ะสงสัยยอมจำนมแล้วอ่ะพวกคนทำบาปก็ต้องงี้แหละก็ต้องลงสู่ขุมนรกอ่ะข้าจะเอาดวงวิญญาณพวกแกเอาไปถวายให้แกใครดีแวะซาตานละกันนะเพราะข้าคือ The Reaper นี่ไงตบไปหนึ่งทีไม่ปาดาบเหรอเพื่อนไม่ปาดาบมันก็ขออนุญาตคิดบัญชีนายเลยละกันบ๊ายบายเรียบร้อยตายเหลือแค่คนเดียวแล้วสินะนั่นก็คือทูทามเองอย่างนั้นเหรอทูทามนายจะไปไหนเพื่อนขอตามหานายหน่อยสิอยู่ไหนวะสแกนหาแป๊บนึงโอ้โหไปนู่นแล้ววะไปโคตรไกลเลยทูทามไปปักหมุดตรงนู้นเหรอเพื่อนแล้วก็กดนั่งให้ผมด้วยไงคิดว่าผมไม่เห็นหรือไงอะทูทามเรามาหานายแล้วนะเพื่อนเราบอกนายแล้วใช่ไหมว่าให้ใช้บริการร้าน Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่35 บาทเท่านั้นใช้เวลาน้อยที่สุดแค่5 นาที Robux ก็เข้าแล้วระหว่างเติมก็เล่นได้อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมดแถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกเพียบเลยนะนึกถึงร้านดีๆต้อง Salad Bux แม่วิธีขายตรงแบบนี้ก็เพียบเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของทางเราด้วยนะครับผมนั่นก็คือร้านสลัดบัคนั่นเองนะครับทุกคนถ้าที่สนใจเติม Robux ราคาถูกก็ต้องนึกถึงร้านสลัดบัคนะครับผมร้านดีคุณภาพดีนึกถึงร้านดีๆก็ต้องสลัดบัคนะครับทุกคนใช่ไหมทูทามร้านมันดีใช่ไหมเพื่อนไหนตอบมาสิร้านดีแค่ไหนอ่ะโอ้ร้านดีมากเลยโอเคดีมากงั้นก็ตายซะโอเคก็ตามนั้นนะครับทุกคนตามที่ทูทาเขารีวิวเลยร้านดีจริงเพราะฉะนั้นไปใช้บริการเยอะๆด้วยหุ้ยรู้ตัวอีกทีข้ากับผมมาที่นี่ได้ไงนะเอาเป็นว่าลาพวกเขาเลยดีกว่านะรอบนี้รู้สึกว่าในนี้จะมี impostor หนึ่งคนคือลีโอสินะคุณลีโอ18 Channel มาให้ผมไล่ฆ่าคุณหน่อยสิอย่าให้รู้นะว่าผมว่าพวกคุณนั่นอยู่ไหนกันนี่ไงปาไปถึงทีแล้วก็จับแกได้เลยว่ะไล่ทูทาก่อนละกันลาก่อนเบนเทนบ๊ายบายตายซะนายเมื่อกี้คนนั้นอยู่ไหนอะทูทา บนายจะหนีไปไหนอะซ่อนอย่างนั้นคิดว่าฉันมองไม่เห็นแกหรือไงฮะปาขึ้นใส่เลยแป้งนี่โดนไปหนึ่งทีแล้วก็ทักทายอีกทีนี่อะไรเพื่อนมาวิ่งมาทางนี้เหรอเรียบร้อยตายลาก่อน bye bye เก็บไป2ดวงวิญญาณแล้วเหลืออีกกี่ดวงนะอีก5ดวงงั้นเหรอเอ้ยอีกคนนึงอยู่ไหนน่าไม่รู้เลยอ่ะนี่ไงปาไปหนึ่งทีแล้วก็ตีป้อไปหนึ่งทีเป็นการทักทายอ่ะทักทายกันติดกันหน่อยอ่ะสวัสดีเราคือ The Reaper เองอะไรกินพิซซ่าเหรอเพื่อนเราไม่ให้นายฮิวง่ายๆหรอกนะนายจะหนีไปไหนจ้าปาอาแบบปุ้มโดนไหมอุ้ยโดนด้วยโดนเฉยเลยอะไรวะนะโอเค ผมสาบานได้ว่าเมื่อกี้ผมปาเล่นๆนะไม่คิดว่าจะโดนจริงอ่ะสวัสดีพ่อบุญธรรมแกเป็นพ่อบุญธรรมยังไงที่ทำสอนลูกมาได้ชั่วมากอ่ะคนอย่างแกต้องโดนคลื่นมฤตยูนี่ไงโดนไปซะเรียบร้อยตายเหลือกันแค่3คนสุดท้ายแล้วสินะยังไม่เห็นคุณลีโอเลยคุณลีโอเข้าไปไหนนะโอ้เจอแล้วอยู่นั่นนี่เองอ่ะไปทักทายเขาหน่อยดีกว่าเฮ้ยสวัสดีครับกำลังปั่นไฟเพลินๆใช่ไหมครับแล้วจะไปไหนครับนี่เออตีอีกทีเป็นการทักทายเอาไม่โดนไม่เป็นไรงั้นก็ปานี้หน่อยเฮ้ยปาไม่โดนด้วยอ่ะอย่างนี้ผมก็ตีไปหนึ่งทีโอตีไม่โดนอ่ะเขาเอ้ยเขาไม่นี่ด้วยแป้งเอาไม่โดนโอ้โหหลบเก่งจังเลยคว้ามานี่สิคุณลีโอ ขออนุญาตไล่ฆ่าคุณหน่อยข้อหาคุณนั้นอาลงคลิปช้าเกินไปอ่ะนี่ไงคนดูเขารอมาดานก่อนคุณจะลงนี่บอกเลยว่าคนอื่นเขารอแทบตายอ่ะนี่อย่าตีไปอีกทีหนึ่งอ่ะคุณจะหนีไปไหนครับคิดว่าจะหนีผมพ้นง่ายๆอย่างนั้นเหรอโอเคอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ถ้าผมตาถั่วพอเนาะตีไปโอ้ตีไปโดนอีกแล้วอ่ะงั้นก็ปาขึ้นเลยละกันแป้งโดนแม้เอาไม่โดนอุ้ยอุ้ยหลบอ่ะหลบไม่ทันไอ้กุ๊กกุ๊กไก่เดี๋ยวฉันจะเก็บแกแน่รอแป๊บนึงเดี๋ยวบัญชีไก่ค่อยคิดตอนนี้ขอคิดบัญชีคุณลีโอก่อนเดี๋ยวคุณลีโอคุณลืมจ่ายค่าข้าวผมมาผมอุตส่าห์เลี้ยงข้าวคุณแล้วคุณก็บินหนีหายไปเลยอ่ะแล้วเขาไปไหนแล้วอ๋ออยู่นู่นนี่มาเขาอยู่นี่นี่เองอ่ะอย่างนี้ต้องให้รางวัลเขาหน่อยด้วยการปาขึ้น ตุ่มโอเคเรียบร้อยเขาตายแล้ว <laughs> โดนบิดคมๆมาเสียใจด้วยผมไม่ได้ตีอ่ะผมแค่ปาขึ้นใส่อ่ะสองคนท้ายอยู่ไหนนะหาตัวไม่เจอเลยอ่ะ summon หน่อยละกันนะเอ้ยทำไมตัวละครไม่เปลี่ยนอ่ะทำไมตัวละครไม่เปลี่ยนอ่ะอู้ไม่เท่เลยอ่ะไม่เท่เลยโอ้นู่นก็ปั่นไฟอยู่ได้ไม่รู้เอ้าเฮ้ยปาไม่โดนด้วยเราปาไม่โดนด้วยอ่ะงั้นก็ทักทายเอเลียสหน่อยละกันสวัสดีเอเลียสเรามาหานายแล้วนะเพื่อนนายจะหนีเราไปไกลแค่ไหนอ่ะเนี่ยตีทักทายไปหนึ่งทีเฮ้ยโยนพิซซ่าให้อย่างนี้เลยเหรออุ้ยเป็นคนดีจังเลยอ่ะมีโอ้โหเป็นคนใจดีนะเนี่ยมีบุญน้ำตาเอาโอ้ยโดนเชลกี้ตบไอ้กุ๊กไก่ฉันจะเก็บแกได้รอแป๊บนึงไม่ไหวแล้วมางั้นล่าแกก่อนเลยละกันนะแกสองรอบแล้วนะสองรอบแล้วนะทำบาปมาเยอะนะเราโอ้ยมองไม่เห็นทางต้นไม้บังสวัสดีเชลกี้ขอตีได้หน่อยสิใกล้ถึงตัวนายแล้วนะตุ้มไม่โดนโอ้โหนิดเดียวเองเฮ้ยแกนะแกเป็นคนดื้อไม่พอยังจะทำบาปมาอีกเหรอทำบาปอะไรเยอะแยะนี่ตายไปซะเหลือแค่เอเลียสแล้วเอเลียสเออนั่นแหละจัดการมันเลยเราลูกสมุนของข้าลูกสมุนมันเยอะอะไรเบอร์นั้นวะน่ะโอเคเรียบร้อยล็อกได้แล้วก็มาขึ้นเลยละกันตุ้มเรียบร้อยจบเกมว่ะเก็บวิญญาณไปได้อีกกี่คนนะจำไม่ได้ <laughs> ลืม เวคอมแบ กใช้ผิดเสียงหรือเปล่าแวะโอ้โทษทีพอดียมทูตจำผิดเสียงนะพอดีก่อนหน้านี้ใช้เสียงคุยกับลูกน้องอะลูกน้องบ้านไหนใช้เสียงนั้นคุยว่าหน้าวัดเดอเฮ้เอาไว้ว่าช่างมันเถอะได้เวลาตามล่าทวงวิญญาณแล้วว่ามาถึงเวลาเก็บดวงวิญญาณทั้ง7อ่ะตื้อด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 ื้อตึงตื้อดื้อตึงตึงตึงตื้อดื้อดื้ออ้าโดน stun เฉยเลยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยยังไม่ทันเล่นถึงไหนเลยเปิดมาก็โดนตันเลยงั้นก็ล่าอัศวินเอเซเลตกี้เลยละกันนะอัศวินแห่งรัตติกาแต่จะหนีไปไหนมาให้ฉันตามล่าแกโดยดีโอ้ยปั่นไฟกันเพลินเลยนะแต่ละคนดูปั่นยันสนุกกันดีนี่นี่ไงปลาไปหนึ่งคนได้เหยื่อมาหนึ่งคนก็ยังดีทุบตีไปหนึ่งทีแล้วก็ปาขึ้น Mass Infection ตูมนี่ไงโอ้โหเกือบตายไปซะแกใกล้ตายแล้วใช่ไหมนี่จับตัวได้แล้วลาก่อนบ๊ายบายโอเคเกือบไปหนึ่งแล้วล่าเอเลียสต่อดีกว่าในเอเลียสก็อยู่ใกล้สุดแล้วแล้วก็เอเลียสคอยฮิวเพื่อนบ่อยด้วยนายรู้ไหมว่าการฮิวพิซซ่าของนายมันคือการทำบาปชนิดนึงนะเข้าใจไหมเป็นการทำบาปใส่ killer แกรู้หรือเปล่าตายซะลาก่อนเฮ้เรียบร้อยเหลือแค่3คนแล้วอ่ะไหนดูหน่อยสิที่3คนที่เหลืออยู่ไหนกันนะเปิดตาแป๊บวิ่งโอ้เจอแล้วหนึ่งคนนั่นใครเอ่ยเฮ้ยอัศวินเราคุ้นๆเหมือนเราเคยเจอกันหรือเปล่านะเราเคยเจอกันต่อหน้านี้อ่ะแล้วก็ตีเอาตีไม่โดนด้วยเอาไงดีเรียบร้อยตันไม่โดนนะเพื่อนตันไม่โดนใช่ไหมตันไม่โดนหรองั้นก็ปองเรียบร้อยล็อกโดนแล้วงั้นก็ปา Mass Infection เลยแล้วกันตุ้มอุ้ยโดนเปิดช้าก็งี้แหละเพราะฉะนั้นแกหนีไม่พ้นแล้วไออัศวินแห่งเชเลตกี้แกกำลังเบียวเป็นยุคสมัยแห่งอัศวินใช่ไหมตายซะแกน่ะไปลงนรกซะเถอะบ๊ายบายได้ดวงวิญญาณอีกคนแล้วอะเหลืออีก4ก็จะได้ดวงวิญญาณทั้ง7แล้วก็พลังแห่งดีเทอร์เมชั่นอันนี้น่าจะเบียวไหนดูซิอุ้ยเกตคนนั้นหน้าตาคุ้นๆจังเลยอ่ะเดินไปทักทายดีไหมนะแป้งเรียบร้อยโดนเล่นดีเผลอไปหนึ่งทีแล้วก็ตีเขาทักทายหนึ่งทีอ่ะอีกรอบนึงแล้วกันเอาเฮ้ยรอบนี้ตีวืดเองเฉยเลยไม่เป็นไรงั้นก็ขออีกทีโอ้ยตีไม่โดนอ่ะปุ๊บโอ้โหเกือบจะถึงแล้วว่าจะไปหน่อยครับคุณลีโอผมขอตีเล่นหน่อยได้ไหมคุบหลบอ้าวเขาไม่นี่ด้วยอ่ะเขาต่อยผมแน่นอน1 2 3เอาไม่ต่อยด้วยงั้นก็ปุ้มโดนไหมโอ้โหเขาเลี้ยวขวาคุณลีโอครับคุณจะหนีไปไหนเปิดตาแป๊บหนึ่งโอเคมา stamina ผมเต็มแล้วพร้อมไล่ล่าคุณแล้วปุ๊บเรียหลบไปหนึ่งทีแล้วก็ตีปุ๊บแล้วก็สับขาหลอกปลาขึ้นไปโอปลาไม่โดนอ่ะปุ๊บ ปิ้วอุ้ยเกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้วคุณไม่ต่อยจริงเหรอว้าวแล้วเรากะว่าจะหันหลบซะหน่อยงั้นล่าคุณลีโอต่อละกันนะครับผมคุณจะหนีไปไหนอ่ะตอนนี้คุณหนีไม่พ้นแล้วคุณลีโอคุณคิดว่าคุณจะหนีพ้นจริงๆงั้นเหรอโดนซะคุณน่ะลาก่อนตายซาแป้งเรียบร้อยเหลือแค่เอเลียแล้วอะ Last player standing ขอที่จะ summon ลูกน้องอ้อยอ้อยบุกจู่โจมเลยนั่นแหละเก่งมากหรอกกองทัพอ้อยอ้อยของข้ามีอยู่แค่4คนเองเหรอเนี่ยน้อยจังเลยเซิร์ฟนี้ไม่เป็นไรเราล่าเขาก่อนละกันเอเลียลงยังเพื่อนลงแล้วใช่ไหมโอเคงั้นเราก็ตามล่านายก่อนละกันอุ้ย stamina หมดแล้วเปิดเปลี่ยนโหมดแป๊บนึงเปิดตาก่อนอะโอเคได้เวลาล่าเขาต่อแล้วอะไปไหนจ้าเอเลียโอ้โห buff speed ซะด้วยไงเนี่ยล็อกขาโอ้ล็อกไม่โดนอะตามล่าเขาก่อนนั่นแหละอ้อยอ้อยตีมันโอ้โหอ้อยอ้อยยังตีไม่โดนอะโอ้โหแล้วเขาเดินติดกระตุกกระตุกกระตุกอะได้แหละคาถาอ้อยอ้อยก็งี้แหละไม่ได้การแล้วอย่างนี้ผมต้องรีบตามล่าเขาก่อนที่เวลามันจะหมดก่อนอะต้องรีบล่าเขาแล้วเวลาจะหมดแล้วว่าแป๊บนึงนะเพื่อนขอล่านายหน่อยได้ไหมอะอีกสักทีได้ไหมล็อกขาแป้งเรียบร้อยโดนแล้วงั้นก็ Mass Infection อย่างน้อยก็ยังโดนอะ จับได้แล้วลาก่อนเจ้าคิวบิกแกนะก็ยังเป็นได้แค่ดวงวิญญาณนั่นแหละนะ <laughs> ว่าแต่เราสามารถออกจาก underground ได้ยัง